สำรวจออกแบบท่าเรือขนาดใหญ่บริเวณชายฝั่ง
เพียงดูแล้วว่า มันเหมาะสมหรือว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้างครับ
ครับก็ ท่าเทียบเรือสำราญขนาดใหญ่นะครับก็ในส่วนของกรมเจ้าท่าเนี่ยที่รับผิดชอบดูแลเกี่ยวกับเรื่องของการส่งเสริมการพัฒนาการขนส่งทางน้ำโดยเฉพาะการพัฒนาการท่องเที่ยวนะครับ การเดินทางทางท่องเที่ยวสำราญขนาดใหญ่เนี่ยก็เป็นรูปแบบการท่องเที่ยวประเภทหนึ่งนะครับที่นำนักท่องเที่ยวที่เป็นกลุ่มผู้มีรายได้สูงเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยนะครับแล้วก็มาจับจ่ายใช้สอย มาเพิ่มกำลังซื้อให้กับพื้นที่กับภูมิภาคนะครับเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับในเรื่องของการขายของที่ระลึกในเรื่องของกรุ๊ปทัวร์ในเรื่องของการเชื่อมโยงไปพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆที่นอกเหนือจากพื้นที่ที่เข้ามาที่ท่าเทียบเรือครับ
ในเบื้องต้นที่มาเลือกเอาที่จังหวัดกระบี่ตรงนี้เพราะอะไรคะ
คือกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาเนี่ยที่ได้รับการว่าจ้างจากทางกรมเจ้าท่าเนี่ยก็มีการคัดเลือกพื้นที่ก็เรียก Site Selection ก็ดูตั้งแต่จังหวัดระนองถึงจังหวัดสตูลนะครับ6จังหวัดอันดามัน แล้วก็มีการคัดเลือกพื้นที่แล้วก็มีการจัดลำดับนะครับซึ่งปรากฏว่าพื้นที่ที่กระบี่เนี่ยเป็นพื้นที่ลำดับต้นๆนะครับในเรื่องของการ ลงมา มีความเหมาะสมที่จะพัฒนาเป็นท่าเทียบเรือนะครับสำราญขนาดใหญ่ได้เนื่องจากว่ามีลักษณะทางกายภาพมีร่องน้ำลึกเพียงพอสามารถที่จะเทียบท่าแล้วเนี่ยสามารถที่จะหลบคลื่นลมในมรสุมในหน้ามรสุมได้แล้วก็มีการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวซึ่งนำนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเชื่อมโยงตามแหล่งท่องเที่ยวอื่นๆที่ใกล้เคียงกัน นะครับและนอกเหนือจากนี้เนี่ยมันก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในระดับโลกที่สามารถที่จะพานักท่องเที่ยวเนี่ยพาไปท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในระดับโลกของจังหวัดกระบี่แล้วก็จังหวัดภูเก็ตได้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นเรื่องของการคัดเลือกพื้นที่นะครับ
ครับถ้าจะดูแล้วพื้นที่ แหลมป่องอะไรคือมันเป็นพื้นที่ของท่าเรือแร่เดิมอยู่แล้วซึ่งมันจะง่ายต่อการมีส่วนร่วมของประชาชนไหมถ้าไปดู
คื อจริงๆแล้ว
ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมครับท่านที่
พื้นที่ตรง หนองทะเลเนี่ย นะครับหรือว่าหัวหินเพลิงนะครับอ่าวแหลมป่องนะครับซึ่ง ลักษณะทางกายภาพอ่ะมันเป็นพื้นที่น้ำลึก นะครับ12 ถึง 14 เมตรน้ำลึกต่ำสุดเนี่ย12นะครับแล้วก็ทะเลปานกลาง14 เมตร ซึ่งเรือขนาดใหญ่เนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเทียบท่าได้นะครับแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป บำรุงรักษาร่องน้ำอยู่ตลอดนะครับในขณะเดียวกันพื้นที่บนฝั่งเนี่ย ก็มีท่าเรือนะครับที่รองรับเช่นท่าเรือของท่าเรือแร่ท่าเรือขนหิน
อืม
นะครับของบริษัทเอกชนรองรับอยู่แล้ว และพื้นที่นั้นเนี่ยที่มองว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะเนี่ยก็คือใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่จะพานักท่องเที่ยวเนี่ย เข้าเมืองก็ดีหรือว่าเข้าไปที่บริเวณอ่าวนางซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวมีชื่อเสียงระดับโลกเนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปได้โดยสะดวกแล้วก็ใช้เวลาเดินทางไม่นาน นั้นในการพัฒนาพวกนี้เราก็มีปัจจัยที่เข้ามา คิดแล้วก็มาวิเคราะห์ในการที่จะคัดเลือกพื้นที่ก็พื้นที่ตรงนั้นก็เห็นว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะที่สุดแล้วก็เป็นพื้นที่ลำดับต้นๆของการ คัดเลือกพื้นที่ในเชิงลักษณะของการทำท่าเทียบเรือนะครับ
ครับถ้าอยู่เบื้องต้นจะมีส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้างครับ
ก็
เท่าที่ดู
ในส่วนของการคัดเลือกเนี่ยนะครับ เราก็คัดเลือกแล้วทำการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมไปด้วยนะครับซึ่งตรงนั้นก็จะมีของกรมอุทยาน นะครับที่เข้ามาเป็นองค์ประกอบในการคิดด้วยในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ละเลยในส่วนของพื้นที่ที่อยู่ในความดูแลของกรมอุทยานเราก็พยายามจะวางกรอบว่าในรัศมี5 กิโลเมตรเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราจะทำท่าเทียบเรือนะครับที่เป็นท่าเทียบเรือรองรับเรือสำราญขนาดใหญ่มันจะส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยพอเราเปิดโครงการไปแล้วรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราก็จะศึกษาไปควบคู่กันไป นะครับแล้วก็เชื่อแน่ว่าผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะนำพาไปสู่ในเรื่องของการ ตอบโจทย์แล้วก็ในการที่จะเอาพื้นที่ตรงนี้มารับฟังความคิดเห็นอีกครั้งหนึ่งเพื่อ ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปที่จะพัฒนาท่าเทียบเรือสำราญกีฬาสำราญขนาดใหญ่เนี่ยได้ยังไงบ้างอันนี้ก็จะเป็นโจทย์หนึ่งที่เราเองเราก็ต้องศึกษาเพื่อจะนำไปสู่เป้าหมายตรงนั้นครับ